วันนี้เป็นใกล้ๆตัวหน่อยในบ้านนะครับ เพราะว่า2 วันนี้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ ก็ไปซื้ออุปกรณ์มาแหละ แล้วก็เฮ้ยเอามาพูดกันหน่อยดีกว่า วันนี้คุยกันเรื่อง ลูกลอยในแทงน้ำ สวัสดีครับพบกับผมตาวกับลดปวดกบาลงานก่อสร้างนะครับ เคยไหมเวลาที่แทงน้ำที่บ้านน้ำมันล้นอ่ะ คือน้ำเต็มแล้วอ่ะ แล้วมันไม่ตัดว่ะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ส่วนมากเนี่ยปัญหาของ น้ำที่มันล้นแทงเนี่ยนะครับ มักจะเกิดจากลูกลอยนะครับ ผมว่า 80-90% เลยอ่ะ ก็เกิดจากลูกลอยค้างนะครับ คราวนี้จริงๆไอ้พวกนั้นมันแก้ง่ายนะ อันนี้คือลูกลอย จริงๆไอ้พวกนั้นมันแก้ง่ายนะครับ แต่ก่อน อ่างตกใจ อ่างมาหัวป้ามาลูก แต่เดี๋ยวมาดูกลไกมันก่อนว่ามันคืออะไร เวลาเขาติดอ่ะเขาติดแบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้คือ น้ำไหลได้ เดี๋ยวผมเป่าให้ดู อันนี้มันใหม่ๆอยู่นะ ผมเลยกล้าเป่า ดูนะ ไม่เป่าหรือดูดวะ เป่าเป่าเป่า เห็นนะ ได้ยินเสียงปะ เห็นนะ แล้วพอน้ำมันไอ้ตัวนี้มันจะมีอากาศข้างใน พอมีอากาศข้างใน เวลาน้ำมันลงมา เรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆมันจะยังไง มันก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาหนึ่งนึกออกปะคอยดูนะ มันก็จะค่อยๆมาปิด เนี่ย ปิดสนิทละ ดูนะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้คือสนิทเลยนะ เป่าไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ ก็แค่นี้ เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะค้างอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็กินลูกลอยมานิดนึง แล้วมันก็จะหยุด คราวนี้มา แล้วเรื่องทำไมน้ำมันถึงล้นแทงได้ แล้วมันแก้ง่ายนะ วิธีแก้ รู้ก่อนว่ามันล้นได้ไง มันล้นเพราะว่า พอใช้ไปนานๆนะครับ ตัวนี้มันจะฝืดนะครับ ไอตัว mechanic ตัวพวกเนี้ย เนี่ยนะครับ พวกเนี้ย เนี่ยกลไกพวกเนี้ย มันจะฝืดนะครับ พอฝืดเนี่ย มันมาค้างด้าน มันมาค้างด้านต่ำนะครับ ค้างด้านต่ำก็ เห็นไหมลมน้ำมันก็ยังไหลออกมา มันไหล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 ออกไป มันก็ท่วมแทงนะครับ วิธีแก้กระจับอันนี้ ชั่วคราวนะ ขยับหน่อยนะครับ มันก็จะกึกหลุดออกมา มันก็จะลอยก็มาปิด น้ำก็ไม่ล้น หรือกลับกัน ถ้าสมมุติว่า มันดันมาติดด้านนี้ ก็คือ น้ำไหลไม่ได้เราก็ใช้น้ำไปจน หมดแท้งเลยก็ไม่มีน้ำมาเติมอันนี้อันตรายนะเพราะถ้าติดปั๊มเนี่ยมีโอกาสที่ปั๊มจะไหม้ได้นะครับ ก็ต้องคอยสังเกตแต่มันรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันจะไม่มีน้ำอยู่ในระบบท่อเลยใช่ปะเวลาเปิดก็ใช้น้ำไม่ได้ ยกเว้นแต่บ้านที่ต่อบายพาสเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันวันหลังนะครับ แต่ลูกลอยคือแบบนี้ประมาณนี้ อันนี้กลไกเดียวกันกับที่อยู่ ข้างหลังโถสุขภัณฑ์นะครับกลไกเดียวกันนะลูกลอยก็คล้ายๆกันแต่นั้นอาจจะลูกเล็กหน่อย เนาะแต่ก็ลักษณะอย่างเงี้ย ไม่มีน้ำจมอยู่ตกอยู่น้ำก็ไหล ขึ้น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 พอถึงจุดหนึ่ง ก็ปิด ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัว เห็นปะ เนี่ยมัน ก็คือ มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อะเลื่อนขึ้นมามันก็ดึงมาปิดท่อไม่ให้ไหล แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะครับมีความสุขกับงานก่อสร้างแล้วพบกัน